สวัสดีทุกคนมื้อนี้มากินนั่นอันนี้เด้อ ซอยจุ นี่พี่น้อง แจ่ว แจ่วเพียขมขม ขมอำลำ มีตับ สามสิบกลีบสามสิบกลีบ มีคู่คะน้า บ้านข่อยเอิ้นคู่คะน้าแต่บ่ฮู้บ้านพวกเจ้าเอิ้นว่าจั่งใดน้อ มีนี่เนื้อแซ่บๆแซ่บๆนี่ เนื้อ มาลุยกันบัดทีนี้ข่อยลองตับก่อนเด้อตับข่อยแหกละ ไปเสียแล้วเออเดี๋ยวๆนี่นี่นี่ กินลุย อืม อืม เผ็ด โอ้โห อืม บ่ได้กินเถิงละกึดอยาก บ่ได้หายหน้าหายตาไปไสเด้ออย่าเฝ้าหนีปะกันเด้อพี่น้องเอ้ย ค่าเวียกค่างานค่าการนี่แหละพี่น้องด้นๆก็มาพ้อกันเทื่อนึงเนาะ ก็บ่โดนละ สองสามมื้อ ว่าจะจ้างช้า คำมันด้นมันสิโดน ขึ้นฮอดฮักทุกคนน่ะล่ะ อันนี้คือสามสิบกลีบ อืม ขมคัก แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บคักแซ่บแน่ อืมอืม มาเด้อพี่น้อง ซอยจุซอยจุ แซ่บๆรส สุดจัด อืม อืม อ่า ทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่อง เจ้จัน พาแดกเด้อ อย่าฝ่ากดนี้เถอะ กดติดตามคนนะ บุญบอลเฮาบ่จวดสวยกันบ่ม่วนเด้ มันต้องจวด อืม แซ่บสุด สุดยอด แซ่บๆในสามโลก อืม อืม พี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บแซ่บ มามามา พี่น้องปองไปทุกคู่ทุกคน สู้คู่สู้คน ฮักแพงกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฝ้านี้ปะข่อยเด้อ ตับแซ่บๆ มาสุดท้ายท้ายสุด แซ่บหลาย เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าคลิปนี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บทุกคน